หัวข้อถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของงานในการเคลื่อนที่ของวัตถุแข็งเกร็งนะครับ ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้เรื่องการที่วัตถุแข็งเกร็งเราจะเน้นในเรื่องของการหมุนเป็นหลักนะครับ เป็นการหมุนนะครับ ดังนั้นงานตรงนี้ก็จะเป็นงานในเรื่องของการหมุนนะครับ เราพิจารณานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงหรือหมุนยังไงก็ตามงานหาได้จากตัว W เท่ากับ F นะครับ dot กับ ตัว S นะครับ F ก็คือแรงที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ ส่วน S คือระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้นะครับ อันนี้จริงๆเป็นการคูณแบบ dot product นะครับ F dot กับ ds เราพิจารณานะครับ ตอนนี้เราให้วัตถุของเราเป็นลักษณะชิ้นประหลาดๆก็คือคล้ายๆกับ เม็ดถั่วลิสงนะครับ เราออกแรงนะครับ F ทำให้เม็ดถั่วลิสงตัวนี้เกิดการเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เราตัด ชิ้นของเม็ดถั่วลิสงเล็กๆตัวนี้นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราก็พิจารณานะครับ วัตถุลิสงตัวนี้ชิ้นเล็กๆตัวนี้กำลังเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทางเล็กๆตัวนี้เราให้เป็น ds ds ตัวนี้เป็น ระยะทางน้อยๆนะครับ ที่มวลน้อยๆเกิดการเคลื่อนที่นะครับระยะทางน้อยๆเป็น ds ระยะทางน้อยๆที่เคลื่อนที่เป็น ds มันเป็นการเคลื่อนที่แบบหมุน มันก็จะกวาดมุมออกไปเป็นมุมน้อยๆนะครับ มุมน้อยๆที่เคลื่อนที่ไปได้นะครับ อันนี้คือมุมน้อยๆที่มวลชิ้นนี้เคลื่อนที่จากจุด P นะครับ เคลื่อนที่มาถึงจุดนี้นะครับ เคลื่อนที่มาก็จะมีทิศทางเป็น ตัว d เซตานะครับจากนั้นเราอาศัยในเรื่องของงานนะครับ ก็จาก f s ก็คือเอา f นะครับ f ตัวนี้นะครับก็คือแรงตัวนี้นะครับ f dot กับ s นะครับ ถ้าเราขยายนะครับรูปนี้ขึ้นไปนะครับนิดหนึ่ง นะครับเอาแรงขยายเราจะเห็นว่าตัว ds นะครับคือแบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว ในตัวของตัว f นะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นทิศของมุมฟรีนะครับ เห็นไหม ก็แน่นอนครับ จริงๆแล้วมุมตัวนี้ เนื่องจากระยะนี้90องศามันคือ90 ลบ ฟรีนะครับ ก็ถ้าเป็น f.s ถ้าเราต้องการหาตัว dw เฉยๆนะครับ มันก็จะกลายเป็นตัว f คูณกับ ds ถูกไหมฮะ นี่เป็นงานที่เกิดขึ้นเนื่องจากการที่มวลชิ้นตัวนี้เคลื่อนที่เป็นระยะทางน้อยๆไปเป็นระยะทาง ds นะครับ แล้วก็ cos นะครับ จริงๆต้องเป็น cos นะครับ 90 มุม 90 ลบฟรี นะครับ แต่ไอ้ cos 90 ลบฟรีตัวเนี้ยนะครับ มันก็คือเป็นในเรื่องของตัวเกี่ยวกับ ตัว ไซน์ฟรีนะครับ อันเดียวกันเท่ากันนะครับ ตรงนี้เป็นการ พิจารณาในเรื่องของการคูณกัน ของแรงกับระยะทางก่อให้เกิดงานนะครับ ซึ่งจะเป็นการคูณกันแบบ dot product เราต้องอาศัยนี้ครับ fs cos มุมระหว่างเวกเตอร์ตัว ds กับตัว f นะครับ คือตรงนี้คือ 90 ลบ phi แต่ว่าไอ้ cos 90 ลบ phi เนี่ยมันเท่ากับ sin phi นะครับ เท่ากัน แล้วก็เปลี่ยน cos 90 ลบ phi เป็น sin phi นะครับ f ก็เป็น f แต่ ds ตัวนี้ถ้าเราพิจารณาในรูปแบบของ เขาพูดว่าในเรื่องของมุมเรเดียนซึ่งอาจารย์กล่าวไปแล้วนะครับ ในบทที่แล้วนะครับ เราทราบว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าตรงนี้นะครับเป็น เซตานะครับมุมน้อยๆส่วนระยะตรงนี้เราให้เป็น s นะครับ แล้วก็ระยะจากจุดหมุนตรงนี้มานะครับ เราให้เป็นตัวรัศมี r นะครับ เราอาศัยนิยามของเรเดียนคือเซตาเท่ากับ เส้นโค้งคือ s นะครับทางหารด้วยรัศมีนะครับ และถ้าเป็นเซตาตรงนี้เป็นมุมน้อยๆคือ d เซตานะครับ d เซตาตรงนี้ก็ s ก็เป็น ds เราได้ความสัมพันธ์อีกอันหนึ่งคือ d เซตาเท่ากับ ds ส่วน r หรือ ds เท่ากับ r d เซตา นะครับ และทางน้อยๆเคลื่อนที่ไปหาได้จากเอารัศมีนะครับจากจุดหมุนตัวนี้เป็นจุดหมุนนะครับ จุดหมุนคูณกับ มุมน้อยๆที่กวาดไป นั้นเราก็เปลี่ยนนะครับไอตัว ds ตัวนี้นะฮะ ds ตัวนี้ ให้มีค่าเท่ากับ r d เซตาซึ่งก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับ จากนั้น เราทราบว่าไอตัวส่วนนี้นะครับที่สำคัญที่สุดน่าสนใจคือ ส่วนนี้เราทราบมาแล้วว่า F R sin phi นะครับ ตัวนี้ก็คือความหมายเรื่องของ torque นั่นเอง F R sin phi ก็คือ R F R cos F นะครับ แต่ R cos F ตัวนี้ก็คืออะไรครับ ตัวแปรที่เราได้ก็คือตัว torque แล้วก็เปลี่ยนนะครับ F sin phi R เป็นตัว torque ซะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานน้อยๆนะครับ ที่วัตถุเคลื่อนที่เป็นระยะทาง ds เคลื่อนที่หมุนไปนะครับ เป็นทาง ds นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ torque แล้วก็ d theta นะครับ จากนั้นเราทำการ diff นะครับ diff เทียบ t ทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็เหมือนกับหารด้วยช่วงเวลาน้อยๆนะครับ dt คือช่วงเวลาน้อยๆ เป็นช่วงเวลาน้อยที่วัตถุเคลื่อนที่จากจุด P มาถึงจุดนี้นะครับ ซึ่งเคลื่อนที่มาเป็นระยะทางน้อยๆก็คือ ds ตัวนี้นี่คือช่วงเวลาเราจับเวลานะครับ ในการเคลื่อนที่ก็เอามาหาร หรือการหาตัวนี้คือการ diff นั่นเองนะครับ สิ่งที่เราได้ออกมานะครับ เราจะได้ ตัวเขาเรียกว่าตัวนี้ งานต่อเวลาเราจะเรียกว่ากำลัง นะครับกำลังในการเคลื่อนที่ของวัตถุของเก่งๆนะครับ ที่เคลื่อนที่ไปกำลังหาได้จากตัว นะครับ ตัว torque คูณกับความเร็วเชิงมุมนะครับ ความเร็วเชิงมุมในการหมุนของวัตถุแข็งเกร็งซึ่งโอเมก้าตัวนี้ก็คือ d theta by dt ตัวนี้นะครับตัวเดียวกันความเร็วเชิงมุมซึ่งอาจารย์ก็สอนไปแล้วในบทก่อนหน้านี้นะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งตรงนี้นะครับที่เขาไม่เน้นไว้แต่อาจารย์ก็ต้องเน้นนะครับนั่นก็คือสมการในการหางาน นี่คืองานนะ งานในการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับแข็งเกร็งจากจุด หนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นระยะทางน้อยๆแต่ถ้าเราต้องการงานทั้งหมดเราใช้เครื่องหมาย integrate ได้ นะครับดังนั้นการหางานเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการ integrate dw นะครับหางานทั้งหมดในการเคลื่อนที่ไปหาได้จาก integrate torque แล้วก็ d theta theta คือมุมที่ วัตถุแข็งเกร็งเคลื่อนที่ไปนะครับณมุมต่างๆนะครับของการหมุนนะครับดังนั้นสมการนี้นะครับเป็น2สมการที่เราจะเก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับถ้าเราอยากจะหางานในเรื่องของการหมุนเราหาได้จากการ integrate dw เท่ากับ integrate torque d theta ส่วนต้องการหากำลังก็ เท่ากับ diff งานเทียบเวลาหรือจะหาได้จากเอา torque นะครับที่เคลื่อนที่ทั้งหมดของวัตถุแข็งเกร็งคูณกับความเร็วเชิงมุมก็จะได้ค่าเท่ากันนะครับ คราวนี้เรา มาพิจารณาในเรื่องของงานนะครับในการเคลื่อนที่ของวัตถุแข็งเกร็งทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับว่างานรวมมันเป็นยังไงนะครับ W ตัวนี้เป็นงานทั้งหมดนะครับ หมด ที่ เคลื่อน ที่เน้นนะครับแบบหมุนนะครับ ของวัตถุแข็งเกร็ง ตอนนี้เรากำลังพิจารณาว่าเรามีวัตถุแข็งเกร็งชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งมันกำลังเกิดการหมุนอยู่วัตถุชิ้นนี้นะครับ ใน CM เกิดการหมุนอยู่พอเกิดการหมุนปุ๊บเราอยากรู้ว่างานในการหมุนเนี่ยของวัตถุแข็งเกร็งเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็เราอาศัยในเรื่องของ วัตถุเกิดจาก torque การหมุนของวัตถุนะครับแข็งเกร็งหาได้จาก torque เท่ากับ I alpha alpha เกิดจากการ diff นะครับ d omega by dt เราใช้กฎลูกโซ่นะครับ ลูกโซ่นะครับ ลูกโซ่ทางคณิตศาสตร์ในการ diff เซตาโอเมก้าเทียบเซตา diff เซตา by dt จริงๆนี้ถ้าเราเซตาตัดเซตาก็เหลือ diff โอเมก้า by dt ตัวเดิมนะครับเหมือนกับไม่ได้ทำอะไร นะครับแต่เราทราบว่า diff เซตา by dt ตัวนี้มันคือตัวโอเมก้าแล้วก็เปลี่ยนมาตรงนี้นะครับดังนั้น torque นะครับจะหาได้จาก I โอเมก้า แล้วก็ d โอเมก้า by d เซตา นะครับจากนั้นเราย้ายข้างนะครับเราจะเห็นว่าตัว torque d เซตาเท่ากับตัว I โอเมก้าแล้วก็ d โอเมก้านะครับ สมการนี้ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ torque คือ เป็นเรื่องของสิ่งที่ทำให้เกิดการหมุน d เซตาคือมุมน้อยๆนะครับที่วัตถุแข็งเกร็งมันกวาดไปนะครับ I คือโมเมนต์ความเฉื่อยของตัววัตถุแข็งเกร็งโอเมก้าความเร็วเชิงมุมนะครับส่วน d โอเมก้าคือเป็นความเร็วเชิงมุมที่มันเปลี่ยนแปลงไปน้อยๆนะครับจุดน้อยๆที่มันเคลื่อนที่ไปก็คือเป็นโอเมก้าปลายนะครับ ลบโอเมก้าต้นนะครับ ต้นน้อยๆนะครับ จากนั้นเราทราบว่าการที่วัตถุแข็งเกร็งเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่นะครับแบบหมุนนะครับวัตถุแข็งเกร็งจะก่อให้เกิดงานเป็น dW มีค่าเท่ากับ torque d theta ซึ่งก็สไลด์เมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราทราบว่าไอ้ torque d theta เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ I omega d omega แล้วก็แทนลงมานะครับ ในสมการนี้ นะครับปั๊บ นะ สิ่งที่ได้นะครับ เราจะได้ในเรื่องของ ฝั่งนี้นะครับก็จะได้ตัว integrate ตัวนี้ซึ่งจริงๆ integrate ตัวนี้ก็คือ integrate ตัว dw นะครับตัวเดียวกันนะครับ integrate dw ก็คือได้งานทั้งหมดนะครับของตัววัตถุแข็งเกร็งทั้งหมดนี้นะครับที่มันเคลื่อนที่แบบหมุนไปนะครับ แบบนี้ว่างานทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับส่วน integrate ฝั่งนี้นะครับก็ integrate เป็นตัว i omega d omega นะครับ i เนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับดึงออกนอก integrate ได้นะครับก็จะเหลือ integrate ตรงนี้แค่ integrate omega d omega ก็เหมือน integrate dx x dx ก็จะได้ออกมาเป็น ตัว i แล้วก็โอเมก้ากำลัง2ส่วน2ใส่ขอบเขตตั้งแต่ ความเร็วชมุมต้นไปถึงความเร็วชมุมปลายนะครับแบบนี้ สิ่งที่ได้มาเราจะได้สมการออกมาเป็นขอบเขตบนเป็นบวกขอบเขตล่างติดลบนะครับแทนค่าลงไปโอเมก้า f นะครับเราจะได้ตัวนี้ออกมา เราสังเกตดีๆนะครับเรายังจำได้ไหม ในบทก่อนหน้านี้นะครับบทเรื่องของพลังงานเราทราบว่า พลังงานเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน สมการนี้ยังจำได้ไหมครับ หรือมีค่าเท่ากับ e ปลาย ลบ e ต้น นะครับถ้าเราล้อเลียนกับสมการนี้ e ปลายคือตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้คือ e ต้นนะครับ e ปลายตัวนี้คืออะไร e ปลายตัวนี้คือตำแหน่งที่วัตถุแข็งเกร็งเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปณตำแหน่งจุดปลายที่เราศึกษา ส่วนต้นตัวนี้ก็คือ มันเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ วัตถุแข็งเกร็งณจุดเริ่มต้นที่มันเคลื่อนที่นะครับพลังงานที่อยู่ปลายตัวนี้ มันมีรูปแบบในพลังงานอยู่ในรูป1ส่วน2 i โอเมก้ากำลังสองซึ่งพลังงานรูปแบบนี้ต่อไปเราจะกำหนดให้มันเป็นพลังงานของเรื่องของการหมุนนะครับ เพราะว่าตอนนี้วัตถุแข็งเกร็งเรากำลังหมุนอยู่นะครับหมุนอยู่พลังงานแบบนี้จึงเป็นพลังงานในการหมุนไม่ใช่พลังงานของการ สปริงหรือพลังงานของเรื่องจากความสูงพลังศักย์หรือพลังงานการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับแต่พลังงานแบบนี้ก็เรียกว่าพลังงานการหมุนหรือพลังงานจลน์ในการหมุน หาได้จากเศษ1 2 i โอเมก้ากำลังสอง i คือโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุ โอเมก้าคือความเร็วเชิงมุมนะครับ ดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งในการ คำนวณในเรื่องของงานนะครับเน้นตรงนี้เป็นงานในเรื่องของการหมุนนะครับ หมุนเป็นการหมุนของวัตถุแข็งเกร็งนะครับ ซึ่งงานก็หาได้จาก delta E นะครับเหมือนเดิมเราสังเกตเลยว่าไม่ว่าเราจะ integrate อะไรออกมานะครับ สุดท้ายเราก็จะได้สมการเรื่องของงานหาได้จากเอา e ปลายลบ e ต้นนะครับ e ปลายก็อันนี้เป็นพลังงานของการหมุนปลาย อันนี้เป็นพลังงานของการหมุนต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเรานิยามให้ว่า นี่งานหาได้จากตัวนี้ครับ ซึ่งได้จากตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือตัว delta E นะครับ rotation แปลว่า rotate แปลว่าหมุนนะครับ เป็นพลังงานผลต่างของการหมุนก็เป็น e หมุน ที่จุดปลายนะครับ ลบ e หมุน ที่จุดต้นนะครับ ซึ่ง e หมุนปลายคือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ ส่วน e หมุนต้นก็คือตัวนี้นะครับก็แทนค่า ถ้าเราอยากทราบงานเราต้องรู้ว่าความเร็วเชิงมุมที่จุดปลายกับความเร็วเชิงมุมที่ต้นในการเคลื่อนที่ของเราเป็นเท่าไหร่ เราก็แทนค่าลงไปเราจะได้งานในการเคลื่อนที่นะครับ ส่วนกำลังที่เกิดขึ้นนะครับ จริงๆกำลังหาได้จาก P เท่ากับ W ส่วน T นะครับ T ตรงนี้คือเวลานะครับในการเคลื่อนที่นะครับ แต่ถ้าเราจะคำนวณออกมาเราพิสูจน์มาแล้วว่ากำลังของการหมุนเนี่ยจะหาได้จาก torque คูณกับโอเมก้านะครับ เราพิจารณานะครับเปรียบเทียบในเรื่องของการเคลื่อนที่ 2 แบบนะครับ อันนึงเป็นเรื่องของการหมุน อันนี้คือวัตถุกำลังหมุนอยู่ วัตถุ m นะครับกำลังหมุนอยู่ อีกอันนึงวัตถุ m กำลัง เคลื่อนที่ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ตัวที่ทำให้เกิดการหมุนตัวนี้ก็คือตัว torque นะครับ ส่วนตัวเกิดที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าตัวนี้คือตัว F นะฮะ เราทราบว่างานที่เกิดการหมุนหาได้จาก integrate torque d theta งานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ได้จาก F dx สังเกตไหมครับว่าคล้ายกันนะครับ F ตัวนี้ก็คือตัว torque อันเดียวกัน dx คือระยะทางที่มันเคลื่อนที่ไปนะครับ ตัวนี้คือ dx นะครับ ส่วนตรงนี้ เป็น d theta นะครับที่มันเคลื่อนที่แบบหมุนไปนะครับ แบบนี้ก็ d theta ก็คือ dx นะครับ ส่วน torque ก็คือตัว F นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ v ก็คือความเร็วเชิงเส้น อันนี้ความเร็วเชิงมุมนะครับ ซึ่งเราเปรียบเทียบคือล้อเลียนกันได้เลยนะครับ อาจารย์เคยบอกพูดแล้วนะครับ เมื่อบทก่อนนะครับว่าในการเคลื่อนที่แบบหมุนกับการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่งไปข้างหน้าเนี่ย สมการที่ได้ออกมารูปแบบสมการจะเหมือนกันนะครับ เพียงแค่ตัวแปรมันแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ตัว v ความเร็วเชิงเส้น ถ้าเป็นการหมุนก็ความเร็วเชิงมุม ตัวแรงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่เส้นตรง ก็ถ้าเปลี่ยนเป็นการหมุนก็จะเป็น torque ทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบหมุน x ระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ แต่ถ้าเป็นการหมุนก็เป็นมุมที่มันกวาดไปนะครับ ดังนั้นรูปแบบสมการเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ถ้าจำการเคลื่อนที่ในแบบเลื่อนตำแหน่งได้ สูตรในการเคลื่อนที่แบบหมุนก็เป็นสูตรเดียวกัน เพียงแค่เราต้องเปลี่ยนตัวแปรที่มาสอดคล้องกันให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ จากเมื่อกี้นะครับอาจารย์เราคุยไปบ้างแล้วว่างานเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นในเรื่องของการหมุนของวัตถุแข็งเกร็งนะครับ เราก็จะหาค่าได้เท่าไหร่นะ W เท่ากับ เศษ1ส่วน2ตัว I โอเมก้า F กำลัง2ลบ เศษ1ส่วน2 I โอเมก้า I กำลัง2นะครับ ซึ่งเราบอกแล้วว่าเรากำหนดให้ตัวนี้นะครับว่าเป็นพลังงาน จลน์ของการหมุน นะครับ เราจะมาลองพิจารณาอีกทีว่าสิ่งที่เรากำหนดมาเนี่ยเป็นพลังงานจลน์การหมุนเนี่ยมันเป็นนิยามที่ถูกต้องจริงหรือเปล่านะครับเราลองพิจารณาดูกันนะครับว่าถ้าเรามีมวลนะครับ1จุดนะครับเป็นมวลเล็กๆตัวนี้มวล m โอเคเนาะ เราพิจารณานะครับตอนนี้มันกำลังเกิดการหมุนนะครับโดยความเร็ว v ตัวนี้เป็นความเร็วทางแนวสัมผัสนะครับตัวนี้เป็น vt นะครับในการหมุนไปนะครับซึ่งจุดหมุนก็คืออยู่ที่จุด O ตรงนี้นะครับ หมุนวัตถุกำลังเคลื่อนที่ไปวัตถุเป็นรูปเหมือนใบเมเปิลนะครับแต่ว่าเราตัดดูแค่ชิ้นเล็กๆตรงนี้นะตัว M เป็น MI นะครับ กำลังเคลื่อนที่ไปนะครับ เราพิจารณานะครับเมื่อวัตถุเกิดการเคลื่อนที่ก็จะมีพลังงานจลน์เกิดขึ้นนะครับที่ตรงนี้เราพิจารณาเฉพาะแค่มวลตรงนี้นะครับเป็นมวลเล็กๆนะครับ มองที่มวลเล็กๆไม่ใช่มวลทั้งหมดตรงนี้นะครับมองที่มวลเล็กๆเราจะเห็นว่าพลังงานที่มวลเล็กๆตัว MI ตัวนี้ก็คือเป็นพลังงานจลน์ คือเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับแต่เนื่องจาก v ความสัมพันธ์ตรงนี้เนื่องจากวัตถุเกิดการหมุนนะครับ มันจะเกิดตัวความเร็วเชิงมุมเป็นโอเมก้าด้วยเรารู้ว่าความสัมพันธ์ของ v กับโอเมก้ามีค่า v เท่ากับโอเมก้า r นะครับเราแทนค่าตรงนี้ลงไปใน v ตรงนี้เราจะได้ ek มาเป็น เศษ1ส่วน2 m I r I กำลัง2โอเมก้าซึ่งตัวนี้ถ้าเราจำได้จริงๆมันก็คือตัว I นะครับ เรา จึงสรุปได้ว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุแข็งเกร็งนะครับเมื่อกี้เราพิจารณาเฉพาะแค่จุดเล็กๆของตัวใบเมเปิลนะครับของไอ้ตัวใบนี้เราคิดเฉพาะแค่จุดเล็กๆตัวนี้แต่เรารู้ว่าพลังงานนะครับที่จุดเล็กๆตัวนี้นะครับของ MI ตัวนี้มีที่มันหมุนไปนะครับแบบนี้นะครับหมุน ด้วยความเร็วโอเมก้าเนี่ยมีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2นะครับตัว M I R I กำลัง2โอเมก้ากำลัง2นี่คือพลังงานของ EK ที่ I ถูกไหมฮะแต่เราไม่ต้องการพลังงานแค่เฉพาะจุดมวล MI เล็กๆเราต้องการทั้งหมดของทั้งก้อนที่มันเคลื่อนที่ไปแล้วก็ใส่เครื่องหมาย summation นะครับคือการบวกกันทั้งหมดนะครับก็จะได้พลังงานรวมของวัตถุทั้งก้อนตรงนี้ของใบเมเปิลที่มันเกิดการหมุนนะครับแบบนี้ เราใส่ summation มาปุ๊บ เนื่องจากตัวไม่ว่าวัตถุเคลื่อนที่หมุนแบบไหนก็ตามทุกจุดของวัตถุนะครับถ้าเป็นชิ้นเดียวกันตัวโอเมก้าเท่ากันดังนั้นโอเมก้าคงที่ดึงออกนอก summation ได้ เหลือตัว summation MIRI กำลังสองซึ่งเราจำได้จากสูตรบทที่แล้ว ตัวนี้ก็คือสูตรในการคำนวณหาโมเมนต์ความเฉื่อย นะครับของวัตถุชิ้นนี้นะครับ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนนะครับ summation MIRI ให้เป็นตัวโมเมนต์ความเฉื่อยก็คือเป็นตัว I ลงไปในสมการ เราจะได้สมการออกมาเป็น EK เท่ากับ เศษ1ส่วน2 I โอเมก้ากำลังสอง ที่น่าสนใจคืออยู่ตรงนี้ครับ เด็กๆสังเกตไหมครับว่า ในการพิจารณาในเรื่องของพลังงานในการที่แบบหมุนนะครับ ถ้าเรามองเฉพาะแค่จุดมวลเล็กๆตัวนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของพลังงานของจุดมวลเล็กๆตัวนี้ก็คือพลังงานจลน์คือ EK นะครับ เป็นพลังงานจลน์ แต่เนื่องจากพลังงานจลน์ชนิดนี้ไม่ใช่เป็นพลังงานจลน์ที่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง แต่มันเป็นพลังงานจลน์ในการที่แบบหมุน เราจะให้นิยามตัวนี้ใหม่ว่า EK ตัวนี้เป็นพลังงาน ของการหมุนนะครับ เป็นพลังงานแต่ต้องเป็นจลน์ด้วยนะครับ ของการหมุนนะครับ หมุน ซึ่งหาค่าได้จากเอาโมเมนต์ความเฉื่อยคูณกับความเร็วเชิงมุมกำลังสอง ถ้าเราล้อเลียนกับพลังงานจลน์ของการเคลื่อนที่นะครับ EK คือเศษ1ส่วน2 m v กำลังสองนี่เป็น พลังงานจลน์ของการเคลื่อนที่นะครับ จลน์ ของการเคลื่อนที่เส้นตรงนะครับ ที่เส้นตรง สิ่งที่ได้ก็ได้ความสัมพันธ์ที่คล้ายๆเดิมนะครับ I ก็คือตัว M นะครับ โอเมก้าคือตัว V นะครับนั้นรูปแบบสมการของพลังงานจลน์ไม่ว่าจะเป็นการหมุนหรือการที่แบบเส้นตรง ลักษณะของสมการที่ได้หน้าตาก็คล้ายกัน แต่เพียงแต่ตัวแปรที่ใช้แตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็พื้นฐานของทั้งการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงเนี่ยพลังงานเนี่ยหรือพลังงานเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ พื้นฐานจุดเริ่มก็มาจากในเรื่องของสมการของพลังงานจลน์เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายพอ หาพลังงานสิ้นสุดออกมาแล้วรูปแบบของตัวแปรก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ แต่วิธีการใช้ก็คล้ายกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเคลื่อนที่เส้นตรงหรือเคลื่อนที่แบบหมุนก็จะมีพลังงานจลน์ของมันนะครับ การกลิ้งนะครับ การกลิ้งนะครับเป็นการผสมผสานกันนะครับ ระหว่างวัตถุนะครับ ที่มันเกิดการ หมุนนะฮะ หมุนนะครับวัตถุเกิดการหมุนนะครับ เกิดการหมุนแล้วก็ มีกลิ้งไปข้างหน้า ถ้าจะให้จุดนี้เป็นจุด CM นะครับ จุด CM วัตถุก็มีการหมุนแล้ว ก็เกิดการกลิ้งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าด้วยนะครับ ดังนั้นการกลิ้งเป็นการผสมผสานกันระหว่างการบวกกันระหว่างการหมุนนะครับ วัตถุหมุนนะครับ บวกกับในเรื่องของการเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เคลื่อนที่ ไปเป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนะครับดังนั้นเรื่องการหมุนนะครับ เราเรียนมาแล้วนะครับเรื่องการที่เป็นเส้นตรงเราก็เรียนมาแล้วเราก็แค่จับความสัมพันธ์ตรงนี้มาบวกกันนะครับถ้าเราพิจารณาพลังงานของการกลิ้ง พลังงานของการกลิ้งก็จะเป็นการผสมผสานนะครับการรวมกันระหว่าง E ของ E หมุนนะครับ EK นะครับบวกกับ EK นะครับ ของการเคลื่อนที่นะครับเส้นตรงนะครับ เป็น EK นะครับของการเคลื่อนที่แบบเส้นตรง นะครับก็ EK ของการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงก็คือเศษ1 2 m v นะครับแต่เนื่องจากวัตถุแข็งเกร็งเนี่ยมันเป็นวัตถุที่มีรูปร่างนะครับดังนั้นเราต้องกำหนดจุดเป็นตัวแทนเรื่องของความเร็วของวัตถุคือเราจะมองพิจารณาในเรื่องของการเคลื่อนที่ของพลังงานจลน์ของวัตถุแข็งเกร็งเราจะมองที่จุด CM ของมันนะครับตรงนี้นะครับซึ่งจุด CM ตัวนี้ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็จะเป็น VVCM นะครับที่เคลื่อนที่ไปนะครับก็ดังนั้นพลังงานของการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงของวัตถุที่เป็นวัตถุแข็งเกร็งหาได้จากเศษ1 2 m VCM กำลัง2เป็นความเร็วที่ศูนย์กลางมวลนะครับตรงนี้คือ ความเร็ว ที่ ศูนย์กลางมวลนะครับ ดังนั้นถ้าเด็กๆเนี่ยต้องการหาพลังงานจลน์ในการเลื่อนตำแหน่งหรือการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงของวัตถุแข็งเกร็งเราต้องหาจุด CM ของวัตถุแข็งเกร็งให้ได้ถ้าเป็นวงกลมก็อยู่ตรงกลางถ้าเป็นสี่เหลี่ยม จุด CM ก็น่าจะเป็นจุดตัดของตรงกากบาทถ้าเป็นรูปร่างอื่นๆก็แล้วแต่การคำนวณนะครับมันก็จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะฮะ ส่วนในเรื่องการเคลื่อนที่ของการหมุนคือเมื่อวัตถุกลิ้งไปข้างหน้าก็จะเกิดการหมุนด้วยนะครับ ในการหมุนแบบนี้นะครับเราจะอาศัยในพลังงานของการหมุนก็เป็นพลังงานจลน์ของการหมุนก็จะ1 2 I นะครับโอเมก้ากำลัง2เนื่องจากการหมุนตรงนี้นะครับ CM ตรงนี้ มันหมุนรอบจุด CM นะครับดังนั้นจุดหมุนตรงนี้สมการนี้ใช้ก็คือจุดหมุนเป็นจุด CM นะครับ CM เป็นจุดหมุน เน้นนะครับสมการที่อาจารย์เขียนให้ตรงนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าจุดหมุนที่เราเคลื่อนที่ของวัตถุที่หมุนอยู่เนี่ยคืออยู่ที่หมุนที่ศูนย์กลางมวลมันถ้าจุดหมุนอยู่ที่อื่น I ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น I ตัวอื่นไม่ใช่ ICM นะครับเราต้องระวังด้วย คือในหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาไม่ได้ใช้จุด CM เป็นจุดหมุนเขาใช้จุดที่ปลายหรือจุดอื่นเป็นจุดหมุนค่าโมเมนต์ความเฉื่อยจึงมีค่าแตกต่างกันออกไป I ตัวนี้จะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับถึงแม้จะเป็นวัตถุชิ้นเดียวแต่ถ้าจุดหมุนเปลี่ยน I ก็จะเปลี่ยน แต่ในตัวอย่างนี้อาจารย์ขอยกตัวอย่างเฉพาะแค่วัตถุตรงนี้หมุนนะครับรอบจุดหมุนที่เป็นจุดอยู่ศูนย์กลางมวลคือจุด CM เราจึงใช้ I ในการคำนวณเป็น ICM นะครับแล้วก็คูณกับโอเมก้ากำลังสอง เมื่อวัตถุเกิดการกลิ้งไปนะครับการกลิ้งก็ก่อเกิดการผสมสารระหว่างการที่วัตถุหมุนแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าดังนั้นพลังงานรวมทั้งหมดก็เกิดจากอันนี้กลิ้งนะครับ rotation rolling แปลว่ากลิ้งนะครับ ก็เกิดจากการที่พลังงานจลน์ของการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งเราใช้ตัว CM เป็นตัวแทนนะครับ บวกกับพลังงานของการหมุนนะครับ อันนี้คือหมุนนะครับ ก็จะได้รวมกันเป็นพลังงานของการกลิ้งนะครับ อันนี้เป็นการเลื่อนตำแหน่งครับ ก็สำหรับการคำนวณก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะคำนวณ หาอะไรก็ทำการย้ายข้างเอานะครับ เดี๋ยวสักพักจะมีตัวอย่างในการคำนวณอยู่หลายๆข้อนะครับ ให้เด็กๆได้ลองทดลองคำนวณดูนะครับ ซึ่งก็จะเป็น แนวข้อสอบก็ขอให้เด็กตั้งใจทำให้ดีนะครับ บทสรุปนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่นะครับ แบบหมุนนะครับ อันนี้แบบหมุนนะครับ หรืออันนี้เป็นการที่แบบเลื่อนตำแหน่งนะครับ วัตถุมวล m เลื่อนตำแหน่งไปด้วยแรง F นะครับ ส่วนนี้วัตถุมวล m นะครับกำลังเคลื่อนที่เป็นหมุนอยู่นะครับ ด้วยตัว torque นะครับ เราเห็นได้ว่าสมการนะครับ เปรียบเทียบก็สมการรูปแบบเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นความเร็วก็ diff ระยะทางเทียบเวลา ถ้าเป็นการหมุนก็ diff theta เทียบ t นะครับ ถ้าเป็น กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันก็ซิกมา F เท่ากับ ma ถ้าเป็นการหมุนก็ซิกมา torque เท่ากับ I alpha นะครับ หางานก็ integrate f dx เราเรียนไปแล้ว แต่ถ้าเป็นหางานในการหมุนนะครับ ก็เป็น torque d theta นะครับ ดังนั้นสมการทั้งสองฝั่งนี้นะครับ จึงเป็นสมการที่มีรูปแบบของสมการที่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจำสมการรูปการที่แบบเชิงเส้นได้ เชิงมุมเราก็จะจำได้ เพียงแค่เปลี่ยนตัวแปรนะครับ ที่มีความสัมพันธ์เดียวกันลงไปนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับ ความสัมพันธ์ของตัวแปรที่เราควรจำได้นะครับ นิดหนึ่งคือเราต้องจำไม่ได้ว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ใช้ในการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่เชิงเส้นกับเชิงมุมอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ก็คือตัว A T เท่ากับตัว alpha R นะครับตรงนี้เราต้องใช้นะครับ แล้วก็ V เท่ากับตัว omega R นะครับ แล้วก็ AC เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ซึ่งความสัมพันธ์ทั้ง3ตัวนี้นะครับ จะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนค่าในเรื่องของการที่เชิงเส้นไปเป็นเชิงมุม หรือการที่เชิงมุมมาเป็นเชิงเส้นได้ ดังนั้นเด็กๆควรจำไว้ดี อาจารย์ให้3ดาวไว้นะครับ